สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพุธค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 ค่ะ เช่นเคยค่ะทุกคลิปเหมือนกันหมดเลยก็คือดวงการงานนะ <laughs> คือเดือนนี้ดูค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างปุบปับฉับพลันเลยล่ะค่ะนะคุณก็เอาแนวเครียดนิดๆหน่อยๆหงุดหงิดนะคะหน้าหงิกหน้างอไม่พอใจเลยอะไม่มันคือมันก็ไม่ได้ดังใจเราเนาะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นค่อนข้างออกแนวแย่ๆนะคะตัวคุณเองก็คิดไปสามแง่สามง่ามก็คิดไปสามทางสี่ทางแล้วว่าจะไปทางไหนดีนะคะ เริ่มใหม่ค่ะนะเริ่มใหม่นะก็ดีเหมือนกันคิดซะอย่างนี้จะได้ตัดสินใจได้ถูกทำตรงนี้ดีกว่าแล้วนะคะงานใหม่ดีกว่านะคะเนี่ยคุณก็คิดคุณจะไปทางไหนดีเนี่ยทำอะไรดีทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหงุดหงิดไหมหงุดหงิดแน่นอนไม่พอใจไหมไม่พอใจแน่หน้าหงิกหน้างอล่ะอยู่ๆปุบปับก็เปลี่ยนอยู่ๆปุบปับก็บอกมีความเครียดนิดๆนะอ่ะเดี๋ยวจะมีคนหยิบยื่นงานให้นะคะอ่ะต่อไปค่ะเรื่องของการเงินเดือนนี้จริงๆนะตังเยอะนะคุณมีตังนะเดือนนี้เป็น Emperor ขึ้นมาเนี่ยพระราชาตรงนี้เป็นราชินีค่อนข้างมีตังเยอะแต่ก็จ่ายเยอะซื้ออะไรนักหนาเนี่ยเบาๆมือหน่อยนะคะซื้ออะไรจดไว้ซื้ออะไรจดไว้เราจะได้รู้เราจะได้เบรกตัวเองด้วยว่ามันไม่ควรน่ะไปซื้อเข็มขัดมาเต็มโต๊ะซื้อกิ๊บเต็มตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะไม่มีประโยชน์อ่ะสมัยนี้ต้อง save หมดทุกอย่างแล้วอ่ะคือเข้าสู่โหมด safe zone นะคะเดิน <laughs> ไม่ใช่เดือนนี้นะทุกๆวันนี้ปีนี้ปีหน้าปีไหนปีโน้นเลยล่ะถ้าบิตคอยมันจะขึ้นประมาณปีอะไรนะเนาะ71 72 73 73อ่ะมันก็จะประมาณนั้นเลยอ่ะประมาณหนึ่งเลยนะถ้าเราจะเข้าสู่โหมดเขียมโหมดประหยัดเนี่ยนะเนี่ยทุกคนนะคะไม่ใช่แค่วันพุธนะทุกคนบนโลกใบนี้เข้าสู่โหมดเขียมกันได้ละประหยัดสุดขีดนะคะคุณเองก็เหมือนกันนะคะระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นที่หรูหราฟู่ฟ้าอะไรก็ drop ให้หมดเลยนะคะแล้วเราจะมีเงินเก็บเอาไว้เป็นเงินทุนสำรองชีวิตไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยากนะคะอ่ะต่อไปเรื่องของสุขภาพเดือนนี้ ระวังเรื่องการชกต่อยตบตีกัน ไปกับเพื่อนฝูงอะไรก็ระมัดระวังด้วยนะคะ หรือโรคกระเพาะอาหารที่คุณต้องเข้าโรงพยาบาล หรือปวดประจำเดือนเป็นซีสต์ หรือความดันโลหิตสูงอันนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลผู้มาทั้งหมดเข้าโรงพยาบาลนะพบแพทย์นะคะแล้วก็อ่อนเพลีย เป็นไทรอยด์ นะไพ่ไทรอยด์นะตรงนี้นะไพ่ไทรอยด์9ดาบคือไทรอยด์ลักษณะของการอ่อนเพลียการนอนไม่หลับความดันโลหิตสูง นี่คือเดท คุณทุกคนต้องเจอ ทุกคนต้องเป็น นะคะ รักษาตัวนะคะเดือนนี้นะ อ่ะ ต่อไปเรื่องของความรักคนโสดในเดือนนี้ล่ะ คือไอ้เรื่องจีบติดแต่มันจีบติดอยู่แล้วแต่ว่า บุคลิกของคุณนิสัยบางอย่างของคุณคือขี้เบื่อ ง่ายแล้วก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ นะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกไง เรื่องของอารมณ์ไง นะคะเพราะฉะนั้นต้องปรับตรงนี้หน่อยนึงนะคะ <laughs> ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ ทะเลาะกัน อย่าใจร้อน อย่าใจร้อนเวลามีเรื่องมีปากเริ่มจะมีปากเสียงต้องออกห่าง อย่าให้มีปากเสียงกันเข้าใจใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะลามปามบานปลายกูมึงฮะ มาครบ นะสารพัดสารเพอย่างเรื่องที่ทำไม่ดีก็จะมาครบ เพราะนั้นต้องหยุด เนาะ แล้วก็ ทีนี้ทำไงล่ะ มันก็ต้องเริ่มจีบกันใหม่ ใช่ไหมเวลาจะง้อขอคืนดีก็ต้องเริ่มจีบกันใหม่แล้วก็ เหมือนกับว่าทำเป็นนัดเจอกันตรงนั้นตรงนี้ทำเป็นเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะทำเป็นเซอร์ไพรส์นะคะนะตามนี้นะบางคนบอกว่าอาจารย์เซอร์ไพรส์ยังไงตรงนี้นะ ประมาณนี้ ดวงในเดือนนี้อ่ะบทสรุปก็คือว่าคือ อย่างกรณีของเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยคุณต้องไป พบผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมพบแพทย์ นะไปพบแล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆ สิ่งที่แก้ไขตัวเองกลับมา ในเรื่องของการเงินคุณก็ต้องยอม นะต้องยอม ที่จะ ไม่รับ <laughs> รับของที่ต้องเสียตังค์นะคะ เป็นต้นในเรื่องของสุขภาพล่ะ กรณีต้องมีเรื่องชกต่อยตบตีกันทะเลาะกันแล้วก็ ไม่ยอม วางมาดอีโก้สูงใส่กันคุณก็ต้องยอมถอยห่างออกมาเดินหนี นะคะ มอบสิ่งที่ดีให้กันไป มอบสิ่งที่ดีให้กันไปอย่ามอบสิ่งที่เลวทรามให้กันไปนะ ตามที่อาจารย์ชี้นี่แหละคนที่ดูไพ่เป็นก็จะเข้าใจหมดแหละนะคะ ประมาณนี้แล้วกันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแบบปุบปับนะคะเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันก็แล้วกัน อ่ะบทสรุปง่ายๆตามนี้เลยนี่คือดวงประจำเดือนนะคะไม่ใช่ดวงตลอดชีวิตนะคะนะ อ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ